กดอัด ก็อยากเล่นโซลกะนะแต่มันแบบ ฝังใจว่ะ เล่นโซลกะทีต้องมานั่งพยายามหนีจากพวกโรคจิตที่คิดจะทารุณกรรมน้องเนี่ยไม่เอาไม่เอาไม่เล่น
ทีมขาดเวท
เวทเหรอ
อะไรดี นาซัดเวทไหมสกิลอี
เฮ้ยเกินไป โออาเซีย
โก้
support
ระวังโดนด่านะ
อาเซียซัพพอร์ต What the fuck
อาเซีย support
fucking content
เวทใช่ไหม ตอนนี้เหลืออะไรตัวล้วงเวทไป
ผมเอ็กโคก็ได้
เอ้ยแทงหนามันไม่มีอ่ะเอโก้ support ได้ไหมอ่ะ ได้เลยมั้ง
เวียโก support วะ <laughs> จัดลุ้นให้หน่อยดิ
เนี่ย
โซลกะแล้วกันคิดอะไรไม่ออกเดี๋ยวค่อยพยายามหนีจากพวกโรคจิตที่คิดจะฆ่าฉันแล้วกัน
มีไอ้นี่แล้วนั่นเอาก็อยู่นี่ กลัว damage ไม่พอ
นี่กู้เงินเอารุนกู้เงินไปด้วย
ไม่แกงนะ
พยายามคุ้มกันผมด้วย
ไม่แกงนะอยู่กันเองนะ
ผมไม่อยากโดน
ไม่แกงนะอยู่กันเองไม่แกงนะ เข้าดินมาดีฟังเพลงเหรอ มันไม่ใส่ล่ะ
เจอ
เออว่ะยังไม่ได้ไปดูมังงะล่าสุดเลย
โหด
ไม่ใช่มังงะสิอนิเมะตอนล่าสุดของนี่เลยไปไอ ซีซั่น2อ่ะมีไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ๋อไม่ spoil ครับ
มีใครอ่านอย่างนี้มีใครอ่าน Solo Leveling บ้าง
ไม่ไม่อ่านมังงะ ดูแต่อนิเมะ
Solo Leveling นะ Solo Leveling
เรื่อง
มังงะอ่านอยู่ไม่กี่เล่มอ่ะ
ถ้าอ่านผมบอกแล้วผม spoil ให้ฟัง
แต่อยากสะสมแต่ไม่อยากอ่าน
ตอนจบผมอ่านตอนจบแล้วนิยายอ่ะ
เอาไปทิ้ง ไม่เปลี่ยนหรอกสักที
นี่ทีมเรามีตัวบางๆนั่นเลย ว่าแต่ มันมีให้นี่ฟุตตรงเลนไหมอะ
ฮะไม่มีนะ
ไม่มีอ่ะ
<laughs> ไม่บายริบ ไม่มี
เหี้ยจัง
เอาว่าโยนิเจอโยนิ
เฮ้ยมันตุลกะในบิงเกอร์วะ
แต่รูนมันเอารูนนี้มา
ยอมแพ้ปะ
ไม่เร็ว
ทำไมต้องหยิบไม่ต้องหยิบไม่อยากเล่นตุลกะเพราะเจอตัวเดิมเดิมเดิมซ้ำ เดี๋ยวนะตัวซ้ำมันสองหลายตัวนี่หว่าสองตัว support กับ mid lane
แล้วฟับแต้ม60,000เอา tier 7ไอ้มา7มาได้
เก่งไงชนะทุกตา นะก็60,000เหมือนกันนี่หว่าก็ปกตินี่
ตีครับ ผม100,000ยังไม่มา7เลย
ไม่โซลกะทำง่ายจะตาย
อ๋อ
ก็แค่เวลาใครจะได้คิวก็แค่ ulti ไปพิ้ว
<laughs> ไม่ใช่คนกำลังจะตายเหรอ
ไม่ใครจะได้คิวก็ ulti ไป
ดาวตกดาวตกลาด
ใครจะได้คิวปุ๊บ ulti พิ้วแล้วก็ได้ exit อย่างงี้ไปเรื่อยๆอ่ะ
พี่
easy
แล้วคนที่กำลังจะตายก็ไม่ได้อันติ
ช่างแม่งดิ ไม่ได้ผลประโยชน์อ่ะไม่เอาไม่กดให้ไม่ได้ผลประโยชน์ไม่กดให้
<laughs> ไม่น่าเป็น support นะเราอะ
ก็นั่นแหละเลยหนีมัน main ADC ไง <laughs> เฮ้ยโซลกานี่คือตัว main ตัวแรกที่ผมเล่นเลยนะ
มาไม่ทันตอนโซลกะมันเอาไป top อะ
ทำไมผมมาทันตอนโซลกาไปป่านะ
โซลกะป่า
สนุกเดียว
ไม่เคยเห็น
ใครจะตายวิ่งเข้าเลนอย่างเดียวอะ skin โซลกะผมไม่เคยซื้อนั่นน่ะอันนี้ก็ไม่ได้ซื้อเปิดกล่องได้
ส่วนใหญ่แล้วผมก็รอของฟรี
ลองฟรีมันช้าแต่มันได้ชัวร์ อย่างล่าสุดเพิ่งสุ่ม3ตัวไป
ถ่ายรูปหน่อย
<sighs>
ถ่ายรูปหน่อย
หัวใจละลายเลยล่ะ
เดี๋ยว
โคกเอาได้คอกี้อ่ะคอกี้ที่เป็นขี่ม้า แล้วก็อะไรสักอย่าง2ตัว ระดับ epic ทั้งนั้น ได้คอกี้ยุค steampunk มา
ฮอกกี้ไม่เห็นมีคนเล่นเลย
มันเล่นยากมันเกิดยากจริงช่วงหลังๆเนี่ยแต่คอกี้ในเอิร์ฟโหดนะ
ตัวมันไม่โหดอ่ะ
เดี๋ยวนะอันนี้เอิร์ฟหรือ
ผมไม่ค่อยชอบ
normal
normal
ในแรงค์มันดีมากเลยนะแก๊ง
อ๋อ
แก๊งดี
แต่ skin นี้มัน ในวายลิฟสวยเกินไปอ่ะจริง
ถ้าเข้าวาลิฟสวยทุกตัว
ยังไม่เข้าเลยไง หลุดหรือเปล่า
แต่อันนี้ก็สวยนี่แต่แค่นี้ก็สวยแล้วนะจริง
ตกใจ ถ้าซูมโมเดลใกล้ๆอ่ะ
ก็นี้ขนาดปรับภาพโลยังสวยเลย นี่มี support 2ตัวกลัวแล้วตอนนี้มี
ที่ตกใจ
support 2ตัว ADC ที่หลุดด้วย
ใคร support วะ
ฉันไง นี่แล้วก็โยนนี่ก็ support นั่นน่ะจริงๆ
อุ้ย
support cosplay โยนนี่มัน support cosplay
เดี๋ยวมาเดี๋ยวออสมา
เดี๋ยวดีมา
ไอดีมาเว็บไหนอะ
ไม่รู้ เข้ามายัง
เอล 15ไอ
ทำไมอ่ะ
นาที15เพิ่งมา
มาเห็นไม่ได้เดี๋ยวผมแปลงร่างเป็น AD เอง นี่ไงสวย
มาดิ
สวย ตีอย่างเบาเลย ตีโคตรเบาเลย ไม่รีเมคนะ
ดีไม่ดีกำลังออกเข้ามา
จัดการมันเลยมี skin ต้องเก่งกว่าอยู่แล้วมี skin จะเก่งขึ้น 30% เลยนะรู้เปล่า
คีบมันก็เก่งขึ้น30%มาดิ มาดิคุณน่ะ
อยู่กับฉันในบิงเกอร์ฉันก็แค่ฤดูหนาว ขอบคุณครับ เจ็บจังเลย อย่ายิงฉัน โอ้โห เวทอะไรขอเวทละ
เรียอยู่ล่างปักหลังบน
เฮ้ย สุลกาแทงดีกว่า
เมตาวิบัติ รีเมค
น่าสาระนะ ถ้ารีเมคไม่ให้กูฆ่าดีไหมกูจะไม่รีเมคมึงเลย
หลอกว่ารีเมคหลอกว่าเรารีเมคแล้วก็ให้มันส่งกิวมาให้เรา
ใช่ใช่ใช่
ให้รีปะเนี่ย หรือว่ากำลังเข้า แป๊บนึง ตามไก่ได้ปะวะ
เฮ้ย ไม่น่ารีบกดอีกไหนเลย
โซลกะแทงแล้วกันถ้างั้น
เอ้ยป่าอยู่บนวะ
ชิ้นแรกดีนะ เกลฟอร์สใช่คิดอะไรไม่ออกออกเกลฟอร์สบ้างเลย
โซลกาเกียร์ฟอร์ส
อาจารย์เล็กเคยบอกก็อาจารย์เล็กบอกแล้วไง
ได้มาจากจานเล่ใช่ไหมเนี่ย
เอาเดี๋ยวมึงสองคนทำให้กูได้วะฮะ ใช่เจ็บซะด้วย ชึบ ตีคีป
อีวี่น่าจะอยู่ป่านะเอ้ยน่าจะอยู่ป่าอยู่ล่าง
อีวี อย่าทำฉัน
อุ้ยจะตาย
เฮ้ย
What the fuck
ก็แค่ความหยิดความร้อนมันสู้เลยความหนาวอะจริงๆ เกลฟอสรอละเกลฟอสขึ้นเกลฟอสรอละ อย่าทำฉัน มันโดดกูได้ไงวะ ไหวปะน่ะ
โอ้ไม่โดน
อันนี้ดีกว่า อันนี้คืออะไรอ่ะเมื่อโจมตีใช้ skill ใช้แชมเปี้ยนศัตรูจะฟื้นฟูพลังชีวิต ให้เพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมทีม
เอาโดนรูท
ไม่เอาอ่ะนี่ดีกว่า Locket of Solari
เอาไว้
ฆ่ามัน
นี่
ฆ่ามันถ้าฆ่ามันไม่ได้ก็ออกเกมไปซะ ลบไอดีทิ้งด้วย
สงสัยได้ออกละ
อยู่มาก เฮ้ย
เฮ้ย ดอท มาดิ มาเนี่ยผมสองคนเนี่ยมีกันแค่สองคนก็ชนะได้แล้วเชื่อผมนี่มี skin เก่งกว่า นั่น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 เอาเลย ulti เลย ulti เลย
ไม่มีอันตีผมเวลห้า
เข้าไปเลยผมมี ulti
มาดิ ว่ารอซ้อน
สวย สวย ตียังไงซ้ำๆ
ตีไม่เข้า
เอ้ยโดนหลงรักโดนมันปัสนี
โอ้ยอีดอกโซลกะ
โอ้ย W ทัน เฮ้ยยูนี่แฟต
ไม่ตายอยู่หนึ่งตัว
ชึบ
เฮ้ย
สวย
เฮ้ยกินอยู่บาร์นะ
เอาดิ มึงมาดิเนี่ยไม่เคยเห็นนะ โซลากะเอล7อ่ะเขาเล่นกันยังไงเขาเล่นกันอย่างนี้ฮัลโหล
เข้าได้ไหม
เอาแก๊งท็อปต่อดิรออะไรอ่ะ
ตามตามตาม
เดินแก๊งกันป่าเลยมา เอ้ยติไม่ทัน
ไม่ทัน
เฮ้ยไม่มาไม่ทันว่ะ
โอโยนี่ของเยอะกว่า
ล็อกเก็ตอัพสตอรี่ดีวะก็ดีนะ แล้วเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นแผนไงรู้จักคนเล่นคนที่5คนที่6ว่ะคือแผนให้เราให้มันคนตัดใจว่าเรามีผู้เล่น4คนไหมเราแบบมีกัน4คนใช่ไหมแล้วพอ
มันโยน
AD เข้ามาแล้วพอ AD เข้ามาเนี่ยมันจะตกใจเว้ย แล้วพอมัน5คนก็จะรวมใส่ ADC อย่างเดียวเลย แล้วมันทำให้เราได้มีโอกาสฟาร์มไงนั่นแหละคือแผนโอ้โหอัจฉริยะ
มันเอามังกรอยู่
เดี๋ยวเรามาช่วย
แรงอยู่เด้อ
มาเร็ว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 ยังไงวะยังไงวะเอ๊ะ
มีอันติวะแต่มันมีดอกไม้
ดอกบัว ไอ้อยู่นี่มานี่อยู่นี่มานี่อยู่นี่อยู่นี่
เลือดผมครึ่งหลอดเอ้ย
เอ้ยมีฮิวหน้ากลัวอะไรวะ
โซกลับไปโซกลับไป
มาดิมาดิ ได้ไหม
ไม่ได้หรอ
ถอยหัวรำคาญ
ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ กลับล่างก่อน
เอ้าติดเฉย
เอ้ยอยู่นี่ไปล่างไป
โอเค
อยู่หลังเดี๋ยวอยู่กลางเอง ไม่ออกมันละไอ้ไอรอนโซรี่เนี่ย
ออก damage เลย
นี่มานี่ มึงมานี่ นี่ชิ้นนี้ ลุนนันเอโค เอาละนาสัตว์กู น่าสงสาร
ไปก็ไม่ได้
เดี๋ยวให้ดูว่าโยนี่มันแพ้โซลกะยังไง นี่ skill ง่ายๆโยนี่น้องกูว่ากูข้างมาแล้วนะ นี่หลบซ้ายขวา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 หลบนี่เป็นไงโหโคตรเท่ ตีแบบเบาๆตีแบบเบาๆ
ไม่มีอันติอ่ะ อ้าวอ้าวอันติว่าว เออ
หิวไม่ทันโทษที
ไม่เป็นไร
หิวไม่ถึงมากกว่า
ฟัก
ไหวว่ามีอันตินะ นทัศโดนกดหนักเลย รอนทัศเกิด
โอ้โหดักอีก
โอ้ร่างสาม น่าสงสาร
มาดินายจริงได้ เฮ้ยมันได้จริง
หิวหิวแล้วหิวแล้วหิวให้ช่วยแล้ว
สวยสวยเอ้า
กลับไม่ทัน อีวีอันตีไปแล้ว
อีฟลีนอีฟลีนตีไปแล้ว
กินกดอันตีไปแล้วด้วยลืม
โอ้ ตายอยู่มั้งไม่ตายอีดอกสุรกะอีกแล้ว
ไม่นะ
ตะมูคาน่ะจะตายก็ไม่ตายเหี้ย
โอกาสฮิวทัน สามละ
เฮล เฮล
ลงไป
ตายแล้ว
ยังรอดได้รอดได้
โอ้
โอ้
ย
หนีอ่ะดิโหโยเนะกลัวอะไรเนี่ย
ทิ้งเงาไว้
เนาะ เอ้ยมึงมาจากไหนวะฮะ ดีซีมันนู่นไป
มันไม่เข้าหน้าโหลดให้เหรอ มามังกรหน่อยเดี๋ยวอยู่นี่
ได้
มันไปกลางก่อนนะ
ฝันหรือเปล่าจะฆ่ากูได้น่ะฝันไปหรือเปล่า
โอ้ถึง
ไปแกงล่างก็ได้
ตอนนี้ขอเคลียร์เว็บนี้ก่อน มีอันตินะ
ไม่มี ซื้อข้าวมาพี่
เปล่า
เอ้ยชิบหายละ
เดี๋ยวก็มีของมาส่งว่ะ
วันเนี้ยนะ
เอ๊ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวมันจอดไว้ข้างนอกอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
เดี๋ยวให้เองไอ้นี่ขึ้นมาถ้าหากว่ามันมีของมา
อ่า
มีตังค์อยู่ใช่ปะ
ฮะมีไม่มีมีตัวเลยไม่มีอยู่
โอนได้ปะโอนไปก่อนแล้วกัน มันแค่ไม่กี่บาทหรอกประมาณ30-40 บาทอะไรเงี้ย
อ่า
จอดไปข้างนอกก่อนนะ ไม่เอาข้างนอกคนน้อยเลยมอเตอร์ไซค์ของ
อันนี้พี่จะไปกี่โมง
นะ
ไปกี่โมง
เดี๋ยวประมาณเดี๋ยวเรารับของ ล็อตนี้ก่อนผมจะเข้ามาส่งเอง
ล่างหาย ลืมบอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ตาย
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ไงถ้าเกิดพี่กลับมาผมก็จะกลับไปเอาของให้ปลาอยู่นะ
โยนี่น่าอยู่ด้วยมั้งเนี่ย
อยู่นี่ เอ้านาซัดมึง ทิ้งเลยเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรงแรง
มาแวว
อยู่นี่ขึ้นมาหน่อย
โอเคเดี๋ยว teleport
เล่นเกมเหรอ
เดี๋ยวกลับบ้าน
อัดคลิปอยู่
ไลฟ์สดเหรอ
อัดคลิป
ที่ไหน
ฮะ
ที่ไหน
อะ
เล่นเกมไปแหละลงช่อง
มีอันตีปะวะ
โอ้อยากอยู่ตรงนั้นมาก
น้อง สองข้าง
เอ้ยมันมีอันตินะ
เอาอยู่นี่เอาอยู่นี่ไปไหนลูก
อยากได้นี่ เอ้าไม่กลับเงา
นี่พี่ผมซื้อมาแล้วพี่ เนี่ยเบกกิ้งโซดาได้ไหม
เออกี่บาท
63 บาท
ไม่เขียนเลยมันเต็มเลย
ให้ผมไปเทในห้องน้ำปะล่ะ
นะ
เห็นบอกว่าห้องน้ำพี่ก็ไอเหมือนกันนี่
โอ้โห
คืออะไรนะ
ไอเบกกิ้งโซดาเทห้องน้ำปะ
ห้องน้ำเนี่ยเหรอ
อ่า
ไม่บอกว่ามันไม่ตันนะตรงเนี้ย
ก็เทไปก่อนไง
อ๋อใช่ไหม เข้าไปชื่อ
มันขึ้นเชื่อมต่อแล้วเนี่ย แต่ว่าไม่เห็นเข้ามา
ล่าง
เกียร์ฟอร์ทันเชีย
มาเซ็ง
เก้าอี้อะ หรือเต็นท์
เผื่อมันของไม่ดีอ่ะ แล้วกล่องพังได้
เออวะกล่องยับไว้นี่วะ
อืม เดี๋ยวถามว่าส่งมาส่งวันนี้เมื่อวานดูมาแล้วนะว่าไม่มีมาส่งแต่วันจะส่งเร็ววันนี้ ไม่มี มา อย่างเงี้ย
อ๋อน้ำมัน
มาพี่วิ่งไกลอ่ะเวลาออกคลิปออกอะไรเงี้ยต้องใช้ถัง รอสุดท้าย ของไม่หนัก ทำอะไรไม่ยาก แก้วน้ำก็มี
เฮ้ยทำไมมันใบ้เหรอ คิดว่าเราชนะได้ปะ
โอ้โห เอวพิ้วเหลือเกิน
ไปทุกคน
คิดว่าเราควรเริ่มตอนไหน
เราคนเริ่มตามใหม่
เอ้ยอีกคนนึงไม่อีกคนนึงเขาอยู่นี่
อ๋อเมื่อกี้ใครกดยอมแพ้เอ้ยใคร กดให้เขา
ไม่คือมันเหมือนมันเชื่อมต่อได้แต่มันไม่เข้าหน้าเกมอะ
อ๋อ ไอ้คาเอ็นพัง
เป็นอะไร
ชึบ
มันขึ้นว่าเชื่อมนะแต่หมายว่ามันไม่เข้า
โอ้โห เด้งเลือด
มี เฮ้ยไม่ถึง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  วิเดียว
โดนดึงอ่ะ ตูมตูม
อึ๊บ
วิเดียว
โอ้โห
เออพี่เช้าผมกดไปเมื่อเช้าอะพี่ ในรอบในคลิปหนึ่งอยู่
เดี๋ยวตอนขาออกอ่ะไอ้ถูพื้นยัง
ยัง
เราถูเนี่ยแล้วก็เอาขยะทิ้งเนี่ย
โอเคโอเค ปล่อยแตกไหมไม่ต้องกันหรอก แบบมึงยังไงวะฮะ
เอามาที่ก่อน
เฮ้ยแต่ผมก็ภูมิใจนะนี่มีสกอร์เยอะกว่ามีสกอร์ <laughs> สกอร์เยอะกว่าเวทเลน
รู้สึกเจ็บ
ผมรู้สึกผมภูมิใจนะจริงๆ เออมันจะมาแล้ว ทำไมฉันไม่แอซิดล่ะ
มันดักเงา
ไม่มีใส่ด้วยนะคดได้
อาทอกกับโซลกะ ทำไมพี่งงงั้นเนี่ย
เอาซิเอาซิมาเอาซิ99ไอ้เหี้ยแรงชิบหาย เหี้ยนะซัดใจโลเลนะซัดใจนะซัดใจโลเล นะซัดใจโลเล